สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี วัดยอชาแนลนะคะพี่น้องตอนนี้ก็นอนตื่นแล้วออกมาบ้านสวนแล้วพี่น้องบ้านเฮียไก่กับคุณย่าอยู่นะคะ
วันนี้มันหยุดวันนี้มันหยุด
วันนี้วันหยุดของเราหนึ่งวันนะคะได้ขนมมาฝากคุณยายบอกหลายเลยโทรมาบอกอยู่บ้านบ้านทางหนองเพียงเอาขนมมาให้กับหลายๆคนนั่นล่ะเพิ่นเอาขนมมาให้บ้านมาให้ลุยเนี่ยมาให้เข้าเนี่ยเข้ากันเลย เก็บมาเดี๋ยวไปคุณยายจากบ้านทางหนองเพียงจักไผเนี่ยหลายแห้งพี่น้องเหียมาฝากนี่ลุยพร้อมนี่ลุยก็บอกเก็บมานี่ที่ละขนมป้า เลยโทรมาบอกไว้ว่าอาทิตย์นี้ เลยโทรมาบอกไว้ดีใจหลายที่ได้ขนมกินเพราะว่าผู้บอกคุณแม่เพิ่นมากินขนมเด็กๆนี่เบิ่งหนังสี่ห้าทุ่ม คิดได้ปะ
ได้ไป
เบิ่งหนังสี่ห้าทุ่มนี่เพิ่นสิกินขนมบักคักเด้ โอ้
ว่างอย่างเงี้ยกินข้าว
อ่าชอบเกี่ยวทางหรอวะ
เศร้าละเด้เนี่ย
เอาพูด ก็สิกินเบิดบ้านคืออะไร
ห่วยบ่ต้องห่วงดอกอีพอเรากินบ่เท่าเลย
กินเบิดมือ
บ้านฮักบ้านฮักน้องเพลงเนี่ยอีหยังเนี่ยหลายแห้ง
ว่างว่างง่ายมันหนักมันหนัก มันหนักจะไม่ให้เราอีกอยู่
ขอบคุณหลายๆ
มาพี่
ขอบคุณมากมาก เอฟ ซี
หลายแห้งแต่ละนี่ด้วย นางก็เลยว่าอยู่ไก่ทางเดียวคุณที่ตลาดมา ใหญ่ไม่ใส่อันนี้ก็ลองมาเบิ่งเนี่ยเนี่ย ขนม
สุนั่นสุนั่นสุนั่นคือใจสุนั่น
ดีใจขนมขนม
กินลงไป
ก็ไม่บอกมาอ้างมาขนม
เนี่ย มิ่งนี่เดมองมิ่งนั่ง
เออ
บอกว่างพอดีเลย
โอ้ยนี่เลยก็หัว
ยายอยู่เอง เบิดไป
ไปไปเปิดบ้างไม่เลือกกินอันนี้เกาลัดที่ลุยซื้อมา
คุณแม่ไปทั้งคุณแม่
อ่ะ บรรทัดน้องเพลงอันนี้บรรทัดน้องเพลง
แม่ไปทั้งคุณ
บ้านทางหนองเพลงขนมเปียะอยู่นี่กับบ้านทางหนองเพลง
เออเห็นอยู่ในคลิปอยู่
เพิ่นเอาให้คอยเก็บใส่ถุงไว้เบิดข่อยไม่เจ้าไปเอ็น
เขาเห็นอยู่ใน
ดีใจแห้งติดสิได้
แจกผู้เฒ่า
เซน
กินเลยนะ
ยวน
เกาลัดนี่ลุยซื้อมาฝากครับ
จะได้เลี้ยงหลานได้บัด
เอาไปอัน
เกาลัด
แบ่งผู้เฒ่ากินแน่แบ่งญาติพี่น้องเนี่ย
ใจจังเลยเนาะ โอ้ยยายตอนเราไปวัดตัว
กินกินกินถือใจ
เราเดี๋ยวไปวัดที่ของเฒ่า
เราไปวัด
เจ๊เย็นกันนะน้ำตาลเฮ็ดไปกินเด้อ
อ่ะเอา
แต่ว่าอัน
ให้ผู้อื่นกิน
ส่วนพ่อแล้วบ่
แต่ว่าบอกให้พี่พ่อฟังอยู่ว่าเอาไป
สามร้อยค่ะ
เรียบร้อยให้ตัวมาสอบ
อัน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ให้คุณยายตองกินกับตาเองเรามัก
บักเกาลัด ซื้อ
มากินขนมกับแมนพญอึงก็กรอบก็กรอบกินขนม
ไปวัดก็เอาไป แจก
ขนมป่าซื้อสมัยไว้หน่อยเนาะขนมป่าเนาะ
อีแม่ซื้อขนมกับปุกมาแล้วเอาหมูไปกินแล้วยายมันหมด หลานกินมันหมด
ว่าอันนี้สิกินโดนเติมอยู่ดอกผ่าน
พอดีอดีตขนมเอีย
เออในดากทุ่นใหญ่บ่ล่ะ
ดีร้ายละดีร้ายเลยกันเนาะ
หลายครับพี่น้อง
พ่อเวลเราก็มา
กินลงไปมันใหญ่
กินกับกาแฟ
อืม
โอ้มันคือใส่แหวน
โอ้ยบอกร้ายโลดอ่ะเนี่ยนี่บ้านฮักน้องเพลง
ใส่แหวนเต็มเลยเห็นไหมมันนี่
จากจักหน่อยก็ลืม
บ้านฮักอัน
ก็ดีแต่ว่า
ขนมนี่บ้านฮักน้องเพลงเอามา
กระท่อมมองนี่ไหม
เอามาแจก
เย็นดี ค่ะ
เอามาแจกทีมงานบ้านทุกคน
ดีครับ
แต่ไม่ได้กินกินคือกันหรอก
ไม่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย
ทุกคนนะ อยากนอนกับว่าว่าเขียนอูนอน
โอ้ยพ่อเอฟซีเนี่ย
ไข่มีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อยู่พี่ดอกมัน โอ้
อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญ
มันมัดทุบเนาะเออมันมัดตายเลย
อืมเสียบเหี่ยนี่ขอไปให้เสียงด้วยกันเนาะ
มุงเมียงแน่มุงเมียงกินแน่มุงเมียง
กินบ่ได้ไออยู่
ฮะ
ไอไอเลือดอยู่
ไอ้ก็ ไอ้ไปสักวัน
นั่น
บือไว้ก่อน
ข่อยก็แกกินไอ้ก่อนหนึ่ง
แต่ขนมยังซื้อมาอั่นบ้านนี้
อันนี้มาจากเมืองนอกเลย เอฟซีมาฝาก
เฮงเฮงปังปังเด้อเอฟซีทุกคน
มาจากอังกฤษ
เห็นอยู่ในคลิปอยู่โอ้ยอันน่าจะหอดเฮาอยู่บ่
จากบ้านฮักได้แนวมาหลายค่ะ
ความเจริญ
อืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ตุ๊จีนเนาะมันตุ๊จีนนี่แหละ
ของฝาก
อืม
อันนี้ของบ้านฮักน้องเพลง
กินเลยค่ะน้องมิงก็ได้อยู่พี่พ้อยเอามาให้อยู่กล่องหนึง
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ
นี่ค่อยมากขนมอันนี้มันหยำมันเป็นปอดปอดปอด
ขนมเปี๊ยะ
ขนมจากของบอก
เว้ยนี่เลย
ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
บ่เด้อติ
ขนม
ขนมเปี๊ยะนะ
เว้ย
โอ้ขนมเปี๊ยะว่า
แรงไปอีก
นี่ขนมเปี๊ยะ
ขนม พี่วันมาขนมเปียมาสั่น
บ่แม่นแรงเด้บ่รู้เรื่อง
ไปวันมาขนมเปียมาสั่นโว้ยขนม
ขนมเปี๊ยะว่าเพี้ยนว่าเพี้ยน
นี่สันดอกนี่
เปีย
บ่แต่ว่ามันว่านี่นะ
กะหรี่ปั๊บ
ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
คุกกี้เจ๊หญิงกินบอกคุกกี้
เอา
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
คุกกี้อย่างที่ใหญ่เนี่ย
แต่ แต่เจ๊มึงออก
คุกกี้ดอกนี่
เอ้ย
บ่แม่นคุกกี้ติ
ขนมประเทศอังกฤษว่าติ
เอามาถึงเมืองนอกติ
ขนมมันกินกับพวกกาแฟได้เนาะ
อังกฤษเหมือน
ขนมยังก่อนนี่ลุยบอกไหม
เอฟซีมาจากอังกฤษที่ว่าเพิ่นมาจ้างกันแพร่ผ้าไปอังกฤษอันเมื่อที่ว่าอยู่เพชรบูรณ์
มือเขายวน
โอ
นี่ลุยขนม้ยังก่อนบอกไหมบอกไหม
ปวดร้ายค่ะ
พี่บอกบอกไหมบอกไหม
ขนมยัง
คุกกี้นั่นผู้หนึ่งเห็ดประกอบแวกๆพี่บาตัวนี่ก็มักคือ
เออเรามากันเลยไอ้นั่น
เนาะเออ
มา
พูดแกกินบ่บ่รู้มันใส่ร้ายตัวนั้น
ใช่อยู่ยาย
อืมผู้ใดมาขนมเปี๊ยะแต่แบบ
อุ้ยอ้อมน้องควายกับม้าบาทนี่
กินว่าเป็น
อ้อมน้องควายกับม้าบาทนี่ตะดอกโอ้
เออ
ที่เดี๋ยวในป่าพี่มันเปิดกินนั่น
กินไหมไปไหมไม่กิน
อากาศพี่น้องบ้านสวนนะครับโอ้ยลมหนาวแล้วพี่น้องครับกรมอุตุบอกว่าจะหนาว
กินอาต้อม
หนาวมากแล้วสองสามวันนี้
ไม่หอมมันแบบ
มีแต่ขนมหวานพี่น้อง
นี่ยังไม่ได้หั่นน่ะนะ
ปวดจะเฮ็ดจังไดเนี่ย
ไม่มาอีเนอ
ของมาของแซ่บ
ซื้อพอเสียเนาะ
ไปเองแล้วมัก
กินป้าป้าหล่นจะมา
ลืมบอกเจ้าแวะไปเอาอันแฟนใส่บาตรมื้อเช้า
อืมเมียนอยู่แม่เอาอ่อนนั่นตัวแม่เอาแม่เอาอย่างคือแบน
โอ้เอาแบนไปลืมบอกเราแวะไปเอาบ่คิดพ้อ
นั่นนี่บักหมอบักหมอบักหมอ
เอาแบนไปใส่บาตร
บ่ไม่ได้ใส่บาตร
มันเอาบักหมอมาขายโอ้มันมาขายไม่ใช่เตี๋ยวมาของเขา
เอาเจ้าแจกขึ้นไหนมาเขาเจ้าผู้ใดเอามาขาย
โอ้มันปลูกอยู่ป่าไหม
แต่โมจ้าแต่โมตลอด
โอ้ยกินน้ำอร่อยเลย
โอ้ต้องเสียไปใหม่ใส่นี่ตัวนั้นสิ้
โอ ยยังไงวันบักโม่
เออนั่นพ่อมาเขาไปตัดอย่าง
เอาก่อร้านมากินในเด้อเฮ้ยเสียบ
ทำ
ใส่อีเนอะ
ว่าแม่นรถอีพ่อ
ไปไปเรียกเอาบักลายตัวนี้
เอา
เต็มรถออก
แตงโม
ไง
ก็
แตงโมก็มีบัน
มากินขนมยาย
ถ้าแบบนี้นะค่อยตอนมาขายผม
กินขนม
เออ
เอาหน่วยใหญ่ๆอบหน่วยใหญ่ๆรวด
หน่วยใหญ่หล่นไม่เขาเข้ามา
นี่แล้วอยู่ข้างหน้าแล้ว
กินขนมแซ่บหลายความสุขของคุณยายขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงนะคะพี่พลอยแม่แดงแล้วก็เอ่อขอบคุณอัน เอฟ ซี สุขุสุคนที่เอาขนมมาฝากนิลุยแหน่ฝากทีมงานแหน่หลังเวทีเนาะ
ครับผม เอากินกินแหน่กินแหน่แหน่ของกินได้ปะ
นี่ล่ะเก็บหอมรอมริบมา บ่ว่าตอนนี้กินยาอยู่ก็เลยบ่ทันได้กินอิหยัง
เพราะว่าตอนนี้ก็อาการ
บ่ได้กินข้าว
อาการเป็นไง
เมื่อคืนจนนอนบ่ได้เนาะจนเกือบได้ไปหาหมออีกเนาะ
บัดนี้ข้ามาสิสิบ่ได้พากินข้าวเด้อสิพากินกล้วยแทนข้าวแลงเด้อ
แซ่บบักหก
หาหกเจ็ดมื้อเด้อ
กินกล้วย
เออกินกล้วยเอา
กินแต่กล้วย
จังย่อย
หน้าร้อนสิเป็นกล้วยล่ะ
เพราะมันเคลือบกระเพาะเรานำนะกล้วย
บ่อั่น
กินอันซุ้มที่
หว่างสองสามมื้อหั้นแสบท้องแม่นบ่แสบลงไปฮอดอั่นผู้ใดผู้ใดเคยเป็นอั่นมันเป็นอาการจั่งซี้มันเป็นอิหยังพี่น้อง
ละ
แสบลงไปแสบลงไปคือลำนำลำลำไส้ใหญ่ลงไปนำรูทวารจั่งซี้แหม
อืม
มันออกร้อนไปจั่งซั้นเดะบาดหลังจากที่เอายาพี่พลอยเอาให้น่ะเอามากินแม่นบ่มันก็เซาแสบแต่ว่าเมื่อคืนมันแสบบักฮกบาด
อืม อืม
แสบโหกกับอืดท้องมันก็เลยบ่แล้วจักเทื่อ
พอใจเนาะ สรุปสิเศร้าตอนใด
เอออีหลีนั่นล่ะจนสูนแล้วล่ะ
คันเป็นแล้วแฮ่งอยากแนวบ่แนวผิดเด้บัดโอ้
แม่นอีหลีแม่แต่เป็นเด็กน้อย
โว้ย
โบราณ
แต่สมัยโบราณ
เออ กินกับข้าวได้นี่
โอ้ยแม่
กินกับข้าวก็ได้
นี่แหละข้อย ใต้น้อยยำกินอันขนมนี่แหละติดแขวติดคักติดแน่เลยนี่
กินกับข้าว มันแซ่บเด้ มันหอม
นี่ล่ะไผอ่อนเลากินอันนี้แต่ว่าเขียวก็บ่ยัง
เออเว้ยบัดอยู่เรือนขายของบัดนี้เอามาข้าวมากินแม่แม่ใหญ่ได้บัด
เจ้าบ่เกี่ยวเลยบ่ยังวันเนี่ยติขายของอ่ะลากกินลูกออก
ข้าวมากินเออ
พู้นจักสิกินอันใดแหน่
ลูกอม
ขนมมันนี่ก็แซ่บอยู่ตัวนี้
จักสิกินอันใดแหน่
มันมีแต่แนวแซ่บ
โอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆ
ๆมีแต่แนวมัง
พูดมาขายของโม่
เอามันเลย
บ่สิมีเงินจักบาทบ่มี
กระเป๋าอยู่ตรงนี้แต่ไม่เห็นเลย
เอาไงนะ
แต่แล้วอีแม่บ่มีบ่
อืมนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
กระเป๋าแม่อยู่ไส
กระเป๋าข่อยอยู่ตรงนี้เราลงมาแล้วข่อย
กระเป๋า
เอาโมเมนต์คือว่าชีพมาและนี่
วิ่งวิ่งไอ
เบิ่งกันนะ
กำลังสีเศร้า
เอาแม่ ขนมเมืองนอกได้ไหม
มา
เสียบอยู่บ่เฮ็ดคือบ้านเฮาบ่
คุกกี้
แซ่บอยู่
เป็นบักใหญ่
เอามันก็กี่บ่
ย่าไปพาพาเอาไป
แซ่บอยู่
โอเคพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณเอฟ ซี มาก ๆ เด้อค่ะเด้อ ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เขาเป็นจะได้กินมะม่วงหลายเนาะมะม่วงคือดกเป็นตะดกใช่ปะมีแต่ดอกดอกหลาย
เฮงเฮงปังปังๆ
สาธุครับ
เจริญรุ่งเรืองเด้
มันสีดำบ่
อ
โอเคครับผมสาธุสาธุครับเอายาย
เอ๊ะเขากินอะไรเป็นหวดอยู่
กินยายกิน ขนม
ปีกายดี
ไปเอื้องเล่าฉีดน้ำรถคุณหมู
<laughs> โอเคครับโอเค
ปีกายดีไอ้พวกมันมันรักดีอยู่
ความ